สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรายการทนายกองทัพธรรม โดยมูลนิธิทนายกองทัพธรรมผมทนายอนันต์ชัย ไชยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ผมดร.ประยุทธ์ ประเทศเสนาครับรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ครับ ดร.ประยุทธ์ครับหรือเรียกกันสั้นมหาหมีนี่นะครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ที่กำลังเป็นกระแส
ครับ
นะครับ จากการที่ ฆราวาสสอนธรรมคนหนึ่ง
ครับ
ได้มีการพูดเกี่ยวกับ สรีระร่างกายของท่านเกจิ
ครับ
ว่าไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
แล้วก็มีการเปรียบเทียบ เกี่ยวกับสุนัข
ครับ
ว่าสุนัขก็ไม่เน่าไม่เปื่อยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่า เป็นกระแส ขึ้นมาทันทีนะครับ
อ๋อครับ
พระที่ไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ยมีเยอะนะครับเช่นที่ผมนึกออกนะ ก็มีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นะฮะ หลวงพ่อโอภาสีวัดอโศการาม
ไม่ใช่วัด บางมดฮะ
อ้าวไม่ใช่หลวงพ่อโอ
ท่านพ่อหลี
ภาสีวัด หลวงพ่อโอภาสีบางมด
ใช่ครับบางมด
แล้วก็
ท่านพ่อหลี
ท่านพ่อลี
วัดอโศก
วัดอโศการาม
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อสังวาน
ครับ
ที่
ที่สุพรรณ
วัดทุ่งสามัคคีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับ สุพรรณหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
ฮะ
แล้วก็หลวงพ่อ
หลวงปู่บุตรดา
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับพระพรหมยานครับ
วัดท่าสุง นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีหลวงพ่อรวยอีก
ครับ
แล้วก็มีเกจิสายวิปัสสนากรรมฐานอีกหลายรูป
ครับ
เช่นใครหลวงพ่อพุธ
หลวงพ่อพุทธานิโยครับ
แล้วก็มีหลายรูปครับที่เยอะมากเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมด้วยนะครับ
อ๋อครับหลวงพ่อพูนอัตลโข
ปัญหาอย่างนี้ครับ ปัญหาที่ว่า มีการตั้งคำถาม โดยแฟนคลับ ของฆราวาส สอนธรรมคนหนึ่ง ถามว่าเกี่ยวกับกรณี ที่มีการกราบไหว้ พระที่ไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
ตัวเองก็บอกว่ามันเป็น คือ มันเป็นความอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการที่ตัว เราเนี่ยไปหลงงมงายในการ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหมายถึงพระเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับว่าดูสิครับแม้แต่หมาใช้คำว่าหมาเลยไม่ใช่คำว่าสุนัขหมาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยก็ไม่เน่าไม่เปื่อยเหมือนกัน
ครับ
นะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ย เรามองว่ามันเป็น ความกระทบกระเทือนต่อจิตใจ ของพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากนะครับแล้วผมก็เมื่อวานเนี่ยก็ได้
ครับ
มีการ ให้สัมภาษณ์ไปสื่อหนึ่ง
ครับ
ว่า เกี่ยวกับการที่มีสรีระของ เกจิหรือพระที่ ไม่มีการฌาปนกิจหรือเผาไปเนี่ยนะฮะ เขาทำเพื่ออะไรในมุมมองของผมเนี่ยผมบอกว่า เพื่อ ระลึกถึงคุณงามความดี
ครับ
ของพระรูปนั้นๆว่าท่านมีคุณงามความดีอย่างไรบ้าง
ครับ
แล้วเราก็เลยกราบไหว้บูชาเพื่อ ไม่ใช่เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เพื่อที่จะเป็นสิริมงคล
อ๋อครับ
ผมก็ไปหลายวัดเช่นวัดหลวงพ่อลีผมก็ไป
ครับ ครับ
นะ
วัดโส
วัดอโศกวัดหลวงพ่อสด
ครับ
หลวงพ่อสองวาน หลวงพ่อพูนนะฮะผมก็ไปไหว้แล้วที่วัดกลางบางแก้วผมก็ไปนะ
ครับ
อันนั้นก็ไปไหว้เหมือนกันนะฮะ
หลวงปู่เงิน ครับ
พอไหว้แล้วรู้สึกมีจิตใจที่ดีขึ้นเอาละครับ ในเรื่องนี้เนี่ย คนที่จะตอบเกี่ยวกับเรื่องของ ศพเกจิไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
ในแง่ของ ทางธรรม นะ แล้วก็ในแง่ของวิทยาศาสตร์
ครับ
ที่ตอนนี้มีหลายๆคนออกมาพูด
ครับ
นะว่าเก็บศพท่าน ไม่ควรเพราะว่าท่านละสังขารแล้วก็ดีหรือในทางวิทยาศาสตร์มีการ ทำให้ท่านเนี่ยผอมไปเองหรืออะไรเนี่ยฮะผมอยากให้ มหาหมีเนี่ย ได้ สาธยายเรื่องนี้ให้กับ แฟนคลับของทนายกองทัพธรรม
ครับ
หรือมูลที่ทนายกองทัพธรรมฟังแล้วก็ ว่าในส่วนนี้เรามีความคิดเห็นอย่างไร ในความรู้ความรู้ของมหาหมีเชิญเลยครับ
ผมพูดเรื่องหลักการแล้วกันนะครับ
ครับหลักการครับ
<coughs> ก็คือเราจะไม่ ลงไปในข้อเท็จจริงแต่จะพูดหลักการที่ได้รับรู้และศึกษามาครับ
ครับ ครับ
คือเรื่องการเก็บร่างของพระเถราจารย์นะครับหรือครูบาอาจารย์ในอดีตที่ท่าน ถึงแก่มรณภาพแล้วเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันครับทีนี้เนี่ยในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
มันก็มีคำถามว่า หนึ่งเก็บทำไมนะครับสอง ทำไมร่างกายไม่เน่าเปื่อย
ครับ
ครับทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเรื่องที่ว่าเก็บทำไมเนี่ยผมจะไปประเด็นที่สองก่อนก็คือประเด็นว่า ทำไมร่างกายไม่เน่าเปื่อยนะครับ ถ้าจะพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยเราจะไม่พูดเรื่องหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ครับเราจะต้องพูดให้ครอบคลุมทั้งหมดครับทีนี้ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีความเห็นของแพทย์นะครับในอดีตแม้กระทั่งท่านอธิบดีกรมการแพทย์ในอดีตนะฮะ แล้วก็ขออนุญาตที่เอ่ยนามแม้กระทั่งคุณหญิงหมอพรทิพย์นะครับท่านก็เคยให้ความเห็นว่า กรณีที่ศพพระเกจิอาจารย์ หรือครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่ท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยแล้วไม่เน่าเปื่อยเนี่ยนะครับแล้วเก็บไว้เนี่ยเกิดจาก ร่างกายของครูบาอาจารย์เหล่านั้นนะครับก็คือเป็นพระปฏิบัติเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่งท่านจะมีร่างกาย ผอมแห้งแล้วก็ซูบผอม พอมรณภาพปั๊บเนี่ยอาหารในกระเพาะ อาจจะไม่มีนะครับอินทรีย์สารต่างๆก็ในร่างกายก็จะน้อยนะครับบวกกับ จุลินทรีย์ไม่เจริญเติบโตเนื่องจาก ร่างกายท่านแทบไม่มีไขมันใช่ไหมครับแล้วก็มีการฉีดยาที่เป็นยาวิทยาศาสตร์ไม่ว่ายาฟอร์มาลีนหรือยาที่เกี่ยวกับการดองสรีระสังขารต่างๆนะครับแล้วก็บวกกับการเก็บท่านไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ ในหีบที่มีความเย็นหรือว่าหีบธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าอยู่ในสถานที่เหมาะสม ก็สามารถที่จะเก็บร่างท่านได้อันนี้คือหลักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ปฏิเสธเนื่องจากว่าหลักวิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะพิสูจน์แล้วก็สามารถที่จะให้ความเห็นกันได้
ครับ
ทีนี้ในทางพระไตรปิฎกจริงๆแล้วเนี่ยครับจากที่ผมได้รับรู้แล้วก็ได้ศึกษามาเนี่ยมันมีสองนัยยะที่จะต้องพูดถึงครับนอกจากหลักวิทยาศาสตร์แล้ว หลักที่หนึ่งก็คือหลักที่ปรากฏในพระสุตตันตปิฎก กล่าวไว้เรื่องธาตุทั้งสี่ครับเขาเรียกว่า
ครับ
จตุธาตุจตุธาตุมีอะไรครับก็คือดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟธาตุดินก็คือปฐวีธาตุธาตุน้ำอาโปธาตุธาตุลมก็คือวายโยธาตุและธาตุไฟคือเตโชธาตุเรียกว่าจตุธาตุจตุธาตุเนี่ยคืออะไรก็คือธาตุที่รวมกันเข้าเป็นร่างกายมนุษย์นะครับ
ครับ
เรียกว่าภูตรูปหรือมหาภูตรูปก็ได้
ครับ
ปฐวีธาตุอาโปธาตุวายโยธาตุเตโชธาตุทีนี้เนี่ยหลักการก่อกำเนิดของมนุษย์เราเนี่ยในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับแล้วทำให้ร่างกายมนุษย์อยู่ได้เนี่ยในพระไตรปิฎกก็คือพระสุตตันตปิฎกระบุไว้ชัดว่ามี4อย่างครับก็คือเกิดจากกรรม อันที่1นะครับ อันที่2เนี่ยเกิดจากจิต อันที่3เกิดจากอุตุอันที่4เกิดจากอาหาร
นะ
4อย่างเนี่ยหล่อหลอมให้มหาภูตรูปทั้ง4เนี่ยอยู่ได้
อืม
กรรมคืออะไรกรรมก็คือ ชนกกรรมก็คือกรรมที่ผลักดันให้มนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับบุญทำกรรมแต่งแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์เรียกว่าชนกกรรมชนกกรรมเนี่ยพอเกิดเข้ามาเนี่ยนะครับ เกิดอะไรครับก็เกิดดินน้ำลมไฟคือธาตุทั้ง
ครับ
4นะครับธาตุดินก็คือเนื้อหนังมังสานะครับก็คือปฐวีธาตุเป็นเนื้อหนังมีลักษณะเข้มแข็งธาตุลมก็คือลมหายใจอานาปานสติเข้าออกธาตุไฟก็คือไฟที่วิ่งอยู่ในร่างกายมนุษย์
อืม
และธาตุน้ำก็คือพวกน้ำเหลืองน้ำหนองเลือดอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ครับอืม
หล่อรวมมาเป็นร่างกายมนุษย์นะครับ
อืม
แล้วร่างกายมนุษย์เนี่ยนะเกิดจากจิตก็คือจิตวิญญาณตรงนี้นะครับบวกกับร่างกายตรงนี้นะครับ แล้วเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาอยู่ได้เพราะอะไรเพราะอันที่3คืออุตุอุตุแปลว่าฤดูฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยนะครับทำให้ร่างกายมนุษย์เนี่ยอยู่ได้ในสังคมโลกอยู่ได้ในภูมิอากาศของโลกแล้วนอกจากอุตุแล้วเนี่ยมีอะไรเป็นเครื่องบำรุงก็คืออาหาร
อืม อืม อืม
อาหารนั่นแหละครับบำรุงร่างกายมนุษย์จนรวมกันก็คือกรรมจิตอุตุและอาหารที่เนี้ยถ้าทั้งสี่รวมกันปั๊บเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่ามนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่อยู่คู่กับร่างกายคืออะไรก็คือธาตุเจ้าเรือนเคยได้ยินคำว่าธาตุเจ้าเรือนไหมครับ
เคยได้ยินครับเคยได้ยิน
ถ้าใครก็แล้วแต่มีลักษณะรูปร่างกำยำล่ำสันรูปร่างใหญ่เนื้อหนังใหญ่กระดูกใหญ่อะไรใหญ่เขาเรียกว่าคนที่มีปฐวีธาตุคือธาตุดินเป็นธาตุเจ้าเรือน
อืม
ใครที่มีลักษณะผ่องใสลักษณะอวบอ้วนขาวนะครับแล้วก็ผุดผ่อง
อืม
มีราศีอะไรต่างๆเขาก็อาจจะเรียกว่าเป็นคนที่มีธาตุน้ำก็คืออาโปธาตุอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับ
คนที่ตัวเล็กคนที่มีลักษณะหุนหันพลันแล่งการเดินการอะไรต่างๆรวดเร็วอาจจะเป็น ธาตุไฟก็คือเตโชธาตุเป็นเจ้าเรือนทีนี้การกำหนดเจ้าเรือนในพระสูตรเนี่ยกำหนดไว้2อย่างกำหนดตามวันเดือนปีเกิดว่าวันไหนปีไหนที่เขาเกิดเป็นเรือนไหนเป็นธาตุดินน้ำลมไฟอะไร2กำหนดตามปีเกิดอย่างเดียว
อืม
ทีเนี้ยพอคนเรามีธาตุเป็นเจ้าเรือนแล้วเนี่ยในพระสุตตันตปิฎกนี่ยังระบุว่าอะไรที่เป็นเครื่องบำรุงร่างกายมนุษย์นอกจาก ฤดูและอาหาร
ครับ
สิ่งนั้นก็คือยารักษาโรค
ครับ
ยารักษาโรคในพระไตรปิฎกเนี่ยคือยาสมุนไพร
ครับ
มีในพระวินัยปิฎกพระวินัยปิฎกระบุเลยครับว่าพืชชนิดไหนที่พระฉันได้แล้วเป็นยา แล้วยาต่างๆที่เป็นพืชสมุนไพรเนี่ยครับครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนะครับแม้กระทั่งในพุทธกาล
อืม
ท่านจะใช้ยาสมุนไพรในพระวินัยปิฎกนี่แหละมาบำรุงธาตุ ถ้าท่านเป็นคนประเภทมีธาตุดินในร่างกายท่านก็จะฉันสมุนไพรประเภทนี้เข้ากับธาตุท่าน ถ้าท่านเป็นธาตุลมหรือท่านเป็นธาตุไฟนะครับหรือท่านเป็นคนลักษณะธาตุน้ำยาชนิดไหนที่เป็นยาสมุนไพรเข้ากับร่างกายท่านได้ท่านก็ฉันยาตรงนั้น นี่คือเคล็ดลับของครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนทีนี้เนี่ย พอท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนี่วิธีการรักษามีอยู่2อย่างครับ ในพระไตรปิฎกนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือไปหาหมอ ร่างกายมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะมีธาตุไม่ว่าจะมียาสมุนไพรบำรุงธาตุยังไงก็แล้วแต่แต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับจะต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นเวลาเจ็บป่วยมาวิธีการรักษามี2อย่างหนึ่งคือไปหาหมอ
อืม
ไปหาหมอก็ฉันยานะครับก็ฉันยาหายก็คือหาย2ในพระสุตตันตปิฎกเขารักษาด้วยพระปริตร ที่เราพูดถึงพระปริตรคืออะไรก็คือบทที่มาจากพระสุตตันตปิฎกบทสวดที่เป็นของพระพุทธเจ้าที่เป็นของพระสาวก
ครับ
นะครับแล้วก็มารวบรวมเป็นพระปริตรคือเครื่องป้องกัน
อืม
ที่ไม่ใช่เดรัจฉานวิชา
เราพูดไปแล้ว
เราเคยพูดไปแล้ว
ครับ
และพระปริตรที่ชัดเจนที่สุดก็คือโพชฌังคปริตร
อืม
ในสมัยที่พระมหาโมคคัลลานะเถระกับพระมหากัสสปะเถระท่านป่วยพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปเยี่ยมและทรง สาธยายพระปริตรที่เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ดองค์ธรรมเป็นเครื่องตรัสรู้นี่แหละ
อืม
แล้วสองรูปก็หายอันนี้ในพระไตรปิฎกนะครับ หรือตัวพระผู้มีภาคเองทรงอาพาธทรงพระประชวร พระมหาจุนทะ ก็สวดโพชฌงค์เจ็ดเนี่ยสาธยายโพชฌงค์เจ็ดถวายแล้วพระองค์ก็บรรเทาเบาบางแล้วก็หายหรือในคิริมานุนทสูตรที่พูดเรื่องไตรลักษณ์นะครับก็มีการสวดเพื่อที่จะเยียวยาให้คนพิจารณาธาตุขันธ์ต่างๆแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บอันนี้คือวิธีการรักษาทีนี้ผมย้อนกลับมาว่าทำไมครูบาอาจารย์เนี่ยท่านถึงฉันยาสมุนไพรเข้ากับธาตุของท่าน
ครับ
อย่าลืมนะครับครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ย ตั้งแต่พุทธกาลจนกระทั่งว่าที่ท่านมรณภาพมาเกือบ100 ปีที่แล้วนะครับอย่างพระเดชพระคุณพระราชธรรมาภรณ์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมใช่ไหมครับอย่าง พระวิสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์หลวงพ่อลีวัดโสการามนะครับอย่างครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่บุตรดาถาวโรร่างกายท่านไม่เน่าไม่เปื่อยเนื่องจากว่าตอนที่ท่านมีธาตุขันธ์นั้นนะครับท่านรู้ว่าท่านเป็นคนประเภทไหนธาตุไหนดินน้ำลมไฟแล้วท่านหายาสมุนไพรตามพระวินัยเนี่ยบำรุงธาตุท่านอยู่ตลอดเวลา
อืม
ยาสมุนไพรตรงนั้นน่ะรักษาอินทรีย์สารที่อยู่ในร่างกายของท่านแม้กระทั่งว่าล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ย สมุนไพรยังรักษาธาตุขันธ์ท่านอยู่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องพิสูจน์นะครับว่าเรื่องนี้ที่โบราณกล่าวไว้เนี่ยมีจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นการเน่าเปื่อยก็เลยช้า
อืม ครับ
อันนี้อย่างที่สองนะครับ
ครับ
อย่างที่สามก็คือว่าอย่าลืมนะครับว่าจตุธาตุก็คือธาตุทั้งสี่เนี่ยนะครับ
อืม
นอกจากว่าในพระไตรปิฎกจะระบุว่าเป็นที่มาที่ไปของมนุษย์ว่าประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟบวกจิตบวกอุตุบวกอาหารแล้วเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสำเร็จรูปเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับธาตุสี่เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะอย่างนั้นนะครับพระพุทธเจ้าท่านกำหนดอารมณ์กรรมฐาน40ไว้ในพระสุตตันตปิฎกอารมณ์กรรมฐาน40หนึ่งในนั้นก็คือจตุธาตุวัฏฐาน ก็คือธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟ
อืม ครับ
เป็นอารมณ์กรรมฐานกรรมฐานคือที่ตั้งของวิปัสสนาก็คือเป็นที่กำหนดจิตใจเพื่อที่จะยึดเหนี่ยวสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้จิตนิ่งอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือดินน้ำลมไฟคือธาตุทั้งสี่ แล้วครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้หลักในการรู้ว่าท่านเป็นคนประเภทปฐวีธาตุร่างกายท่านเป็นคนธาตุดินท่านหาสมุนไพรมาเยียวยาธาตุดินท่านก็สุขภาพแข็งแรงจนกระทั่งท่านตายก่อนที่ท่านจะตายเนี่ยท่านรู้ว่าท่านเป็นคนธาตุใดท่านบริกรรมธาตุนั้น เช่นบริกรรมปฐวีธาตุบริกรรมธาตุไฟเคยได้ยินใช่ไหมครับหลวงพ่อกบวัดเขาสริกาท่านบริกรรมธาตุไฟ
อืม ครับ
เตโชธาตุ หลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดท่านก็
อ่า
บริกรรม เตโชธาตุเป็นอารมณ์กรรมฐาน
ครับ
ถูกไหมครับเช่นเดียวกันครับครูบาอาจารย์บางรูปท่านบริกรรมปฐวีธาตุคือธาตุดิน จนกระทั่งสำเร็จฌานสี่เข้าสู่อรูปฌานฌาน5 6 7 8 สำเร็จเป็นอภิญญาระดับไหนเราไม่ทราบ
อืม
แต่ฌานและอภิญญาเหล่านั้นสามารถที่จะรักษาร่างกายของท่านที่ท่านบริกรรมธาตุนั้นๆโดยเฉพาะปฐวีธาตุให้ร่างกายไม่เน่าไม่เปื่อยได้นี่เป็นคำคนโบราณ เป็นคำที่มาในพระสูตรเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับ ถ้าเราจะรับรู้เรื่องหลักวิทยาศาสตร์เราต้องรับรู้ที่มาที่ไปทั้งหมดให้รอบด้านเพื่อที่จะหาเหตุผลตรงนี้ให้ได้อย่าไปปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่รู้
อืม
บางอย่างเราศึกษาไม่ถึงอย่าไปคิดว่าไม่มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่รับรู้มาในความที่ผมเป็นนักวิชาการศาสนาผมไม่ปฏิเสธสักเรื่องแต่ผมจะนำทุกเรื่องนะมาคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะดูว่าสิ่งนั้นนะควรจะเป็นอะไรอันนี้คือประเด็นนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ประเด็นสุดท้ายที่จะกล่าวก็คือว่าย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งก็คือว่าเก็บไว้ทำไมนะครับเก็บศพไว้ท่านไว้ทำไมเก็บร่างท่านไว้ทำไม
อืม ใช่
พุทธศาสนาของเราโดยเฉพาะพุทธเถรวาทสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมของ กุลบุตรกุลธิดาและพวกเราคืออะไรรู้ไหมครับความกตัญญูและกตเวทิตา
อ๋อครับ
รู้คุณครูบาอาจารย์รู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่าน ให้อุปการะคุณแก่ลูกศิษย์ลูกหามาตลอดพระชนชีพตลอดชนชีพของท่าน
ครับ
พอท่านสิ้นชีพตักสายพอท่าน ล้มหายตายจากไปลูกศิษย์ลูกหาก็ระลึกถึงท่านก็เก็บท่านไว้เป็นเครื่องระลึก
ครับ
การได้ก้มกราบ ครูบาอาจารย์ที่เป็นร่างของท่านแล้วระลึกถึงคุณท่านระลึกถึงธรรมที่ท่านสอนระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านเทศสอนเรามาตลอดชนชีพของท่าน เรามีความปิติในธรรมเราก็ระลึกถึงสังฆรัตนะคือหนึ่งพระรัตนตรัย พอมองเห็นภาพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะเป็นความกตเวทิตาของบรรดาศิษยานุศิษย์ที่จะเก็บร่างท่านไว้
ครับ
สองการเก็บร่างนั้นอาจจะเป็นเจตจำนงของครูบาอาจารย์เอง
ครับ
ในการที่ท่านต้องการที่จะให้เก็บไว้เพื่ออะไรครับเพื่อว่า ผมยกตัวอย่างผมได้เรียนบาลีเคยเรียนบาลีวัดปากน้ำพระเจริญอย่างน้อย3 ปี ร่างหลวงพ่อสดจันทสโลครับ ใช่ไหมครับหลวงพ่อสดท่านเก็บร่างไว้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับสิ่งที่เราเห็นชัดที่สุด คนไปกราบหลวงปู่ คนไปกราบพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไปกราบท่านเพื่ออะไรครับ เพื่อระลึกถึงคุณท่านและขอพรท่าน แต่การไปกราบของญาติโยมเหล่านั้นนะครับเขาไปเห็นอะไรรู้ไหมครับ เขาไปเห็นโรงเรียนพระปริยธรรมของวัดปากน้ำภาษีเจริญผมได้เรียนวัดปากน้ำเรียนบาลีวัดปากน้ำพระเณรเรียนเป็นพันรูปสมัยก่อนนะครับ
ครับ อืม
400-500 รูปเป็นอย่างน้อย
ครับ
มีทั้งแม่ชีทั้งพระภิกษุสามเณร คนพอไปกราบหลวงพ่อสดเขาก็ไปเห็นการศึกษาพระภิกษุสามเณรเขาก็ไปอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรซื้อหนังสือหนังหาถวายเงินถวายปัจจัยให้เป็นกองทุนของวัดในการที่จะจัดการศึกษาให้กับ
อืม
พระภิกษุสามเณร
อืมได้ประโยชน์อีก
กลายเป็นว่าครูบาอาจารย์แม้ท่านล่วงลับไปแล้วท่านก็ยังทำคุณประโยชน์ให้ลูกหลาน
ใช่ ครับ
ได้มีเรี่ยวมีแรงมีสติปัญญาได้ศึกษาพระไตรปิฎกไล่ศึกษาพระธรรม
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นและเป็นประสบการณ์ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยครับข้อสุดท้ายที่จะพูดก็คือว่า ใครจะเก็บร่างครูบาอาจารย์ไว้อย่างไรก็แล้วแต่ใครจะศรัทธาอย่างไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งล้วนเป็น สิ่งที่ชาวบ้านเขาศรัทธาเป็นสิ่งที่บรรดาศิษยานุศิษย์ศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตัวเองพ่อเราเราก็รักแม่เราเราก็รักนับประสาอะไรกับครูบาอาจารย์ที่เขาคุกคีและศึกษาธรรมท่าน
อืม
จนให้เขาเป็นคนดีอยู่ในสังคมพุทธได้เขาจะไม่ระลึกถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นความกตัญญูกตเวทิตาของเขาเราไม่ควรที่จะไปก้าวล่วงใครในสิ่งที่เขาเคารพนับถือ และมีความจำเป็นอะไรที่จะไปด้อยค่า
ใช่
วัฒนธรรมประเพณีของพุทธเถรวาทเราทั้งที่เป็นสิ่งที่ดี
แล้วไปเปรียบเทียบกับสุนัขหรือหมาด้วย
ผมก็มองว่าการเปรียบเทียบใดๆก็แล้วแต่เราก็ต้องคิดในความที่ว่าเปรียบเทียบกับอะไร เรากำลังพูดถึงร่างของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยหรือไม่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับครับ
แล้วไม่พูดซะดีกว่าไหม
ครับ
<laughs> ใช่ไหมครับเอาอย่างนี้ครับในเรื่องของสรีระร่างกายนี่นะฮะ
ก็ข้อเท็จจริงก็
อย่างต่างประเทศเนี่ย ที่มีคุณูปการก็คืออียิปต์มัมมี่
อ๋อฟาโรห์ฟาโรห์ครับ
ใช่ไหมครับเขาก็ มีการเก็บร่างกายของ กษัตริย์ฟาโรห์ไว้แล้วก็พอมาตอนหลังเนี่ยก็เจอแล้วก็คือประวัติศาสตร์
ครับ
ในการที่จะ
ครับ
สืบค้น
ใช่ฮะ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยคนจีน
ครับ
หรือแม้แต่อิสลาม
ครับ
เขาก็เวลาเสียชีวิตปั๊บเขาก็ฝัง
ครับ
ก็เหมือนกับการเก็บร่างไว้
ครับ
แล้วส่วนในเรื่องของจีนก็ ทำเป็นห่วงซุย
ครับ
แล้วก็เวลาไปกราบไหว้เนี่ยก็กราบไหว้บรรพบุรุษ
ครับ
เพื่อให้ลูกหลานมากราบไหว้เพราะมาเจอกัน
ครับ
แล้วก็มามีปฏิสัมพันธ์กัน
ครับ
แล้วทำให้ไม่ลืมซึ่งกันและกันเรื่องนี้มหา
ครับ
มีคิดว่ายังไงครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
อารยธรรมอียิปต์ก็ดีอินเดียก็ดีจีนก็ดีเนี่ย
อืม
<coughs> บริบทของจีนกับอินเดียเป็นเรื่องความกตัญญูกตเวที
เออ
ระหว่างผู้ล่วงลับกับผู้ที่อยู่คือลูกหลาน
คนจีนนี่เห็นได้ที่สุดเลยเพราะว่าคนจีนเนี่ยว่าเขาจะไปฝัง พ่อแม่หรือบรรพบุรุษเขาต้องเลือกดูชัยภูมิด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหากว่ามีชัยภูมิที่ดี
ก็ดูชัยภูมิ ครับ
หลัง เต่านะหน้าน้ำซ้ายขวามังกรหรืออะไรเสือขาวเนี่ยของเขานี่นะซึ่งผมก็ไม่ค่อยถนัดแต่ว่าพอรู้มางูปลาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
มันทำให้ลูกหลานเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
ครับก็จีนเขาเชื่ออย่างนั้น
เขาเชื่ออย่างนั้น
จีนกับอินเดียเขาก็เป็นเรื่องความกตัญญูกตเวทีแต่ว่าอียิปต์เนี่ยเป็นเรื่องศาสนาเขา
ใช่
เนื่องจากว่าอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อเรื่องการเกิดใหม่ของฟาโรห์
อ่า
สังเกตดูเนี่ยพีระมิดเนี่ยที่3พีระมิดที่คีออฟคาเฟคูฟูใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ก็จะมีร่างมัมมี่ของรามเสสที่1เซติที่1ฟาโรห์แล้วก็ฟาโรห์ตุตันคาเมนเขาก็จะ
ใช่
มีการทำมัมมี่โดยการแยกอวัยวะภายในออกมาใส่เป็นโถเป็นโถเป็นโถไว้เพื่อที่รอวันที่ฟาโรห์จะกลับมาใหม่แล้วก็มีการสร้างมหาพีระมิดเพื่อเป็นเกราะกำบัง
ครับ
ครับอันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อทางศาสนาแต่อารยธรรมของจีนกับอินเดียเนี่ยเป็นเรื่องความกตัญญูกตเวทีครับ
มันต่างกันไหมล่ะที่เราจะเก็บสรีระของครูบาอาจารย์ซึ่งท่านมีฌานมีบารมี มีอย่างที่มหามีบอกคือท่านมีธาตุทั้งสี่
ครับ
ในการเจริญกรรมฐานก่อนที่ท่านจะละสังขารไป
ครับ
นะฮะ ผมว่าไม่ต่างกันนะครับ
ก็ครับก็เป็นความกตัญญูกตเวทีที่เขามีต่อครูบาอาจารย์ครับก็เป็นความสวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วอย่างหนึ่ง มีสรีระของท่านเนี่ยทำให้ศิษยานุศิษย์อย่างเช่นวัดปากน้ำวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดอโศการามหรือที่ไหนที่ครูบาอาจารย์เนี่ยก็ ลูกศิษย์ก็จะเข้าไปกราบไหว้แล้วก็จะมีเงินเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะบำรุงวัดบำรุงศาสนศึกษาของพระภิกษุสามเณรถูกต้องไหมครับ
อันนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่
เพราะ ผลประโยชน์พลอยได้ที่เกิดขึ้นมา
ครับเป็นเรื่องต่างหาก
จากการที่สรีระของท่านยังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยในมุมมองของมูลที่ทนายกองทัพธรรมสรุปได้อย่างนี้ครับว่า สรีระร่างกายของครูบาอาจารย์เนี่ยการที่เขาเก็บไว้เนี่ย เพราะว่าครูบาอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยท่านมีธาตุทั้งสี่
ครับ
ดินน้ำลมไฟ
ครับ
แล้วท่านอาจจะเจริญ เขาเรียกเจริญกรรมฐาน
ครับ
ในส่วนของธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟหรืออะไรพวกนี้ทำให้สรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
นอกจากนี้ส่วนที่มีการเก็บไว้เพื่อความกตัญญูกตเวที
ครับ
ในคุณงามความดีของ เกจิหรือพระ
ครับ
นะ เราจะได้ไปกราบไหว้รำลึกถึงคุณงามความดีของท่านใช่ไหมครับที่ท่านได้สร้างคุณงามความดีและคุณูปการให้กับ
ครับ
พุทธศาสนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนนะครับสุดท้ายก็คือว่าผลพลอยได้ก็คือว่ามันเกิดจากการที่เมื่อมีคนไปเนี่ยคนก็ไปทำบุญ ทำให้ มีเงินไหลเข้าวัดและทำให้มี การที่พระภิกษุสามเณรได้มีการเรียน ในเรื่องของปริยัติในเรื่องของการศึกษานะฮะแล้วก็บำรุงวัดตามสมควรนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ย ผม ในฐานะที่เป็นประธานมูลที่และดร.มหาหมีในฐานะเป็นรองประธานเนี่ยจึงมีความเห็นว่านะครับ การที่มีการกราบไหว้ บูชาสรีระร่างกายของครูบาอาจารย์เอาไว้ที่สถานที่ต่างๆเนี่ยดังที่กราบเรียนมาแล้วเนี่ยนะฮะ จึงเป็นความ ประสงค์ของท่าน แล้ว ก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อความกตัญญูกตเวทีของลูกศิษย์ที่รำลึกถึงคุณงามความดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ไม่ควรจะไปด้อยค่า
ครับ
ไม่พูดเสียดีกว่าจะดีกว่าที่เราจะไปเปรียบเทียบสรีระร่างกายของครูบาอาจารย์กับสัตว์เดรัจฉานก็คือสุนัขซึ่งถือว่าสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ที่ อยู่ตามวัดวาอารามเนี่ยเหมือนกับสัตว์ต่ำ ในความเห็นของ บุคคลดังกล่าวนะซึ่งเขาก็ไม่ได้ถามเขาถามแค่ว่าถ้ากราบว่าอย่างนี้เป็นยังไงแต่คุณไปเปรียบเลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย เราจึงขอให้ ความเห็นและวิชาการในแนวของ พระไตรปิฎกในแนวของวิทยาศาสตร์และในแนวของความเชื่อความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนวันนี้รายการมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็ขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมทนายอนันต์ชัย ไชยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและ
ดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาครับรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ครับ ครับลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ